ตอนที่ ยี่สิบสอง Honda Wave หนึ่งร้อย ตรวจเช็คระยะขึ้นสุดของลูกสูบ
เขายังไม่มาชิดใช่ไหมครับผมจะเอามือดันไม่ให้เสื้อขยับตามเวลาผมหมุนนะครับเพื่อให้ลูกสูบเข้าไปครับ พอจังหวะลูกสูบเข้าไปเราก็สามารถขยับเสื้อเข้ามาได้ครับ ให้ลูกสูบเข้าเข้าไปครับนี่ครับ เสื้อเริ่มมาชิดแล้วครับได้แล้วครับพอเสื้อใกล้ชิดลูกสูบแล้ว เราทุบอ่ะ เราเคาะ ให้เขาชิดไปเลยครับ ชิดแล้วนะครับเนี่ย เสร็จแล้วเราหมุนลูกสูบขึ้นมาให้อยู่สูงสุดเลยครับ นี่ครับ ใส่น็อตเบอร์สิบยึดเสื้อเข้าไปก่อนครับหนึ่งตัวเช็คเราหมุนว่าศูนย์ตายบนของเขาสูงสุดของลูกสูบจะขึ้นมาชนกับเวอร์เนียร์ไหมนะครับโดยการหมุนครับ หมุนดูนะครับ